สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นที่ยังค้างคาใจ ไปเจอข่าวในช่อง YouTube ซึ่งเขานำข่าวนี้มาพูดต่อ ซึ่งข่าวนี้น่ะ เริ่มต้นขึ้นด้วยคำว่าเส้นขน และไปข้องเกี่ยวกับจำเลยที่2ในร่างกายมนุษย์ สำหรับไทยน่ะเส้นขนถ้าเราเรียกว่าเส้นขนก็คือความหมายเส้นที่เกิดขึ้นในร่างกายส่วนอื่นๆ แต่ถ้าว่าเส้นผม เส้นที่เกิดจากศีรษะ แต่วิทยาศาสตร์อาจจะใช้คำเดียวกันก็ได้ เส้นขนที่เกิดบริเวณศีรษะ งอกยาวตลอด แต่ของคนไทยน่ะเราจะแบ่งแยกเส้นผมและเส้นขน บทความที่ช่องหนึ่งเอามาเล่า ไปพูดถึงว่ามีการนำเครื่องไมโทคอนเดรีย DNA โครโมโซม ลูกทั้งสองคนของลุงพลป้าแตนไปตรวจผลออกมาว่าเส้นขนเป็นของจำเลยที่สองที่ตกอยู่บนเขา ซึ่งข่าวนี้น่ะ ถ้าคนที่ไม่เคยติดตามหรือฟังแค่ข่าวนี้ เสร็จแล้วจำเลยที่สองไปบริเวณที่เกิดเหตุ ไปทำเส้นขนตกและตำรวจเอาไปตรวจพิสูจน์ คุณจะเถียงยังไงว่าคุณไม่เคยขึ้นเขา ไม่เคยอยู่ใกล้ศพแต่จริงๆแล้วน่ะไปดูสิ่งที่ตำรวจเคยแถลงไว้ระบุถึงพยานลำดับที่7บอกว่า บริเวณที่พบศพ เจอเส้นผม36เส้น ตกอยู่ที่บริเวณใกล้ศพ น้องถูกตัด แล้วเส้นผมนี่ไม่ใช่ของคนอื่นเป็นของน้องชมพู่เป็นการตัดของคนอื่นแต่เนื่องจากเส้นผมโดนตัด จึงสามารถนำไปตรวจสอบได้เนื่องจากเส้นผมโดนตัด เป็นญาติ ทางฝ่ายหญิง แต่สิ่งที่เขานำมาพูดแล้วอีกช่องเอามาพูดน่ะกลายเป็นหนังคนละม้วนตำรวจบอกว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกคนอื่นตัดแต่อีกช่องนึงน่ะสรุปสุดท้ายว่าเป็นเส้นขนของป้าแตน เส้นขนไม่เคยปรากฏบริเวณที่เกิดเหตุ วันดีคืนดีทางนี้น่ะ ไปพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์และบอกว่าเส้นขนที่เจอเป็น ขนของป้าแตนมาได้อย่างไง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube มนโอมลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับลุงก็ยังยึดมั่นในการทำความดี เป็นเรื่องราวที่ก็เดินทางมานานพอสมควร ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านให้องค์ปู่ เรื่องของการดูแลทีมงานทนายที่ต้องเดินทางมาจากกรุงเทพ ก็ต้องดูแลคดีความให้ลุงกับป้า ด้วยความเมตตาที่มีต่อลุงกับป้า ที่ FC ทุกท่านได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ทุกๆออเดอร์ ที่ช่วยกันสนับสนุนกันต่อเนื่อง การทำงานต่างๆการดูแลทีมงานทนาย ลุงกับป้าน่ะก็จะเก็บสะสมส่วนหนึ่งไว้เป็นค่าทนายความ ลุงป้ายังไม่ได้จ่ายค่าทนายความทั้งหมด ลุงป้าก็ต้องขายสินค้าเพื่อนำเงิน เก็บไว้เป็นค่าทนายความต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ FC ช่วยกันอย่างต่อเนื่องขอให้บุญกุศลที่ FC ทุกคนได้ร่วมกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องทุกๆเดือน ลุงกับป้ามีภาระรับผิดชอบ ทั้งครอบครัวแอดมิน ทั้ง4ครอบครัวค่าใช้จ่ายต่างๆมีทุกเดือนถ้าไม่ได้ออเดอร์จาก FC ทุกท่าน ลุงป้าก็คงไม่มีงานให้แอดมินทำ ภาระหน้าที่แต่ละคนจะแตกต่างกันลุงก็มีหน้าที่รับผิดชอบทำบ้านปู่ปาริจิตให้สมบูรณ์ เวลา FC ที่เดินทางมาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจก็จะได้เห็นความสวยงามความอลังการขององค์ปู่ ถ้าบูรณะซ่อมแซมเสร็จสิ้นเชื่อว่าความสง่างามขององค์ปู่ปาริจิตก็จะเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกจะได้เห็นความสวยงาม ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้จะมาพูดเรื่องซึ่งต่อยอดจากการที่ผมได้ไปจำปาดงไปทำตามสัญญาที่ว่ามีผู้ติดตามครบ 70,000 คนไปเยี่ยมลุงพลเรียบร้อยแล้ว มีโอกาสได้คุยกับลุงพลเกี่ยวกับการสร้างองค์ปู่ปาริจิต ความคืบหน้าเมื่อไหร่จะเสร็จตอนนี้น่ะก็ทำกันทุกวันลุงพลเป็นทีมงานในการสร้างด้วยทุกอย่างเลย จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องที่รับรู้มา องค์ปู่ปาริจิตก็เป็นการนิมิตของอาจารย์พล มีรูปร่างแบบนี้มีสีแบบนี้ มาบอกกับลุงพลให้สร้างองค์ปู่ปาริจิตลุงพลก็ทำตามคุยกับช่างที่ปั้นพญานาค มีการออกแบบเริ่มสร้างบอกบุญภายในวันเดียวลุงพลสามารถได้เงินล้านกว่าบาท มาสร้างองค์พญานาค จนเกือบเสร็จแล้วที่บ้านกกอกแล้วก็มีปัญหาเรื่องที่ดินเป็นที่สาธารณะ ไม่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ จะทำให้ผิดกฎหมาย เป็นคำสั่งศาลให้จัดการองค์ปู่ปาริจิต ด้วยวิธีใดก็ตามออกจากพื้นที่ลุงพลก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ โดยวิธี2อย่าง 1. ทุบแล้วขนไปทิ้ง 2. ย้าย ลุงพลตัดสินใจย้ายถ้าทุบทิ้งง่ายแต่ลุงพลน่ะบอกว่าองค์ปู่ปาริจิตไม่ใช่ของแกคนเดียวแต่เป็นของ FC ทุกคน เลยตัดสินใจย้าย ตัดองค์ปู่ปริจิตรเป็นท่อนๆ แล้วย้ายมาจำปาดง ซื้อที่ดินเป็นของตัวเอง มีโฉนด ถูกต้องตามกฎหมาย นำมาประกอบ ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จที่บ้านกกอกน่ะ มันก็จะยาก ตอนนี้น่ะ ก็ยังไม่ได้ลงสี เหมือนกับว่าไปสร้างไว้ตรงนั้น เพื่อที่จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ เป็นที่ส่วนตัวของลุงพล มีสิทธิ์ที่จะให้ใครเข้าก็ได้ ไม่ให้ใครเข้าก็ได้ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการสร้างสิ่งที่ดีคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่ง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คนนิรนามได้พูดไว้ดังนี้ครับ สภาพศพโดนทำลาย หมายถึงโดนการเช็ดน้ำยาจึงไม่มี DNA พวกที่มาทีหลังน่ะจะไปต่อได้อย่างไร ชุดแรกหลังจากทำลายหลักฐานเบี่ยงเบนอำพรางก็จะพยายามโน้มน้าวชุดที่มาทีหลังเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนคนนี้ เป็นความตั้งใจของชุดแรกผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางวงเล็บเส้นขน วันนี้น่ะจะมาพูดเรื่องของเส้นขนโดยเฉพาะเรื่องแรกก่อน เส้นผม36เส้นปัจจุบันน่ะเป็นที่ชี้ชัดแล้วว่าผลจากการชันสูตรไม่ได้มีร่องรอยว่าเด็กโดนตัดเส้นผม นายแพทย์ผู้ชันสูตรต้องพิสูจน์อย่างละเอียด ต้องหาว่ามันมีบาดแผลหรือส่วนไหนของร่างกายพิสูจน์โดยละเอียดยืนยันว่าไม่มีการตัดเส้นผมของเด็ก ทีนี้ข่าวคราวออกมาว่าเส้นผม36เส้นโดนตัดเมื่อไหร่วิเคราะห์ได้ว่าอาจจะมีการตัดจริง แล้วแพทย์ผู้ชันสูตรไม่เจอเองถามว่าตัดจริงตัดที่ไหน ตัดเมื่อไหร่ ตัดโดยใคร นิรนามมองได้ยินข่าวคราวว่าผู้สูญเสียเป็นคนตัดเสียด้วยซ้ำน่ะ ได้ยินมาอย่างนั้นนะ ตัดเป็นที่ระลึกใส่จี้ห้อยคอถามว่าเป็นจริงแบบนั้นไหม อันนี้น่ะได้แต่ตั้งข้อสงสัย เคยมีข่าวว่ามีชายเสียสติเจอนักข่าวแล้ววิ่งไปค้นตัว มีการสอบผู้ชายคนนี้เจอเส้นผมกรรไกรด้วยซ้ำ ถ้าข่าวมันปรากฏแพทย์ให้ความเห็นว่าเด็กไม่น่าจะเดินขึ้นไปได้เองลักษณะฝั่งนู้นน่ะ ต่อเรื่องเส้นขนทุกคนอาจจะได้ยินว่าที่มีข่าวมีเฉพาะเส้นขน3เส้นและเส้นผมที่ไม่มีราก1เส้น ไม่ได้ชี้แจงด้วยซ้ำว่าเจอตรงไหน ไม่มีรายละเอียด แต่มีข่าวออกมาทางบางช่องบอกว่าติดตรงกางเกงเด็กน่ะ ที่โดนถอดทิ้งไว้ ส่วนขน3เส้นน่าจะเป็นขนสัตว์แต่มีหลักฐานจากนั้นประมาณ7เดือนแปะออกมาพูดว่าเจอขน3เส้นทำนองชี้ว่าเป็นขนจำเลยที่2ถามย้อนแปะว่าแปะน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องขนทำไมแปะจึงเปิดว่าเจอขน3เส้นทั้งที่ผ่านมา 7-8 เดือน